คลิปนี้จะเป็นมิติใหม่แห่งการ unbox นะครับผม สถานที่ดีๆสบายเราไม่ไป เรามาขึ้นดินแดงดอย เพื่อที่จะ unbox กล่องปริศนาสองกล่องของเรานะครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไร แล้ววิวข้างบนจะสวยงามแค่ไหน ไปติดตามกันครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นไปสู่ดินแดงดอย ที่ที่เราจะพาไปชม พระอาทิตย์ส่องแสงในเที่ยงวันนี้ ก็เป็นเส้นทางนะครับผม ที่จะขึ้นไปสู่ดินแดงดอย หอบ ระหว่างทางก็เป็นในลักษณะของวิวทิวทัศน์ภูเขา ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับหลังจากที่เราเดินทางกันมาหอบเหนื่อยพอสมควรนะครับผมก็เรามาเพื่ออะไรนะครับ เรามาเพื่อที่จะ unbox นะครับผมกล่องปริศนาที่เราได้รับมานะครับผมจาก Ammo Sport Energy ก็ไม่น่าจะปริศนาเลยเนาะเราก็คุ้นเคยกันดีในเพจของเรา Sport Science by Coach Son Running Team นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมา unbox แล้วก็พูดคุยกันเล็กน้อยเกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้รับจากการใช้งานจริงจากการกินจริงในการฝึกซ้อมและสนามแข่งขันต่างๆของสมาชิกที่ได้นำไปเป็นส่วนหนึ่งของรายการในแต่ละคนครับผมเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะผมว่าในกล่องจะได้รับการจัดส่งมายังไงบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าภายในกล่องจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่เรา unbox เปิดกล่องกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับในวันนี้ก็เป็นในแบรนด์ของ Ammo Sport Energy นะครับผมซึ่งเป็น Ammo Natural Energy Gel เจลที่ให้พลังงานสำหรับนักกีฬานะครับผมเป็นเจลที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ มาจากน้ำตาลกล้วยตากน้ำตาลมะพร้าวดอกเกลือสมุทรและก็เมล็ดเจียบดเจียหรือเจียเมล็ดเจียบดนะครับผมแน่เพลินเพลินนะครับซึ่งในส่วนของผสมทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะครับผมไม่ใส่สารกันบูดไม่เติมกลิ่นสังเคราะห์ไม่ใช้โมโตเดกตรินไม่เติมคาเฟอีน ซึ่งเราอาจจะให้ความสำคัญกับกาเฟอีนในส่วนของ Energy Gel ใช่ครับจริงอยู่ครับ แต่เมื่อมันเป็นความธรรมชาติ Natural นะครับผม สิ่งที่เราจะได้รับก็คือการดูดซึมแบบ Dual Action Booster คือให้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตที่สามารถดูดซึมได้ทันที และแบบที่ดูดซึมได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวก Endurance ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งว่ายพายปั่นไตรกีฬาหรือ Adventure รวมไปถึงระยะ Half Marathon Full Marathon Ultra Marathon Ammo Natural Energy Gel นะครับผมจะเป็นตัวเลือกที่ควรจะพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของ Ammo Sport Energy Gel ครับ มันจะมีรอยบากอยู่ อ่า จะมีรอยบากอยู่ที่มุมขวามือผมนะครับ แล้วก็จะมีรอยบากที่มุมซ้ายเพื่อให้เราฉีกกัดแล้ว ไม่เป็นเศษขยะสองชิ้น อ่า เราจะเห็นได้ว่าเจลยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งพอกัดเข้าไปฟุบเนี่ย มันขาดออกจากกันเลย หรือที่เป็นแบบลูกบิด ไม่ใช่ลูกบิดสิ แบบฝาปิดนะครับผม แบบฝาปิดพอเราปิดเสร็จเนี่ยแน่นอน คงยังไม่มีใครมาพิถีพิถันแล้ว เอากลับเข้าที่หรือปิดแล้วทิ้งขยะ พอเราเปิดเสร็จแล้วก็ทิ้งคนละที่คนละทางกันเลย แต่ในส่วนของ Ammo Sport Energy นะครับผม เขาออกแบบมาเพื่อให้เรานั้นรักโลกรักธรรมชาติ ไม่ทิ้งเศษขยะให้ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ปวดหัวในภายหลัง นะดีไหมดีนะครับผมดี นอกจากจะได้กินของที่อร่อย มีคุณภาพให้พลังงานยังคงช่วยรักษาโลกของเรา ให้ปลอดขยะมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาเจลนะครับผมที่จะช่วยในเรื่องของ performance ของเรา มีความสะดวก มีรสชาติที่อร่อย Ammo Sport Energy เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนรักสุขภาพทุกท่านนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วในส่วนผสมจากธรรมชาติเนี่ยมันดียังไง มันกินแล้วร่างกายของเราตอบสนองยังไง แน่นอนนะผมส่วนผสมอย่างแรกก็คือน้ำตาลกล้วยตากนะผมน้ำตาลกล้วยตากเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมได้เร็ว ช่วยให้เราฟื้นตัวจากความเหนื่อยเมื่อยล้า ที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการกินผลไม้ต่างๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก ไม่ว่าจะด้วยราคาด้วยความสะดวกด้วยเวลาที่เราต้องเร่งรีบ เพราะฉะนั้นน้ำตาลกล้วยตากใน Ammo Sport Energy จะทำให้เรานั้นได้รับโพแทสเซียมและแมกนีเซียมเท่ากับกล้วยสองลูก โพแทสเซียมและแมกนีเซียมช่วยอะไร ช่วยให้เราลดความเสี่ยงหรือป้องกันอาการตะคริวได้ดีมาก เพราะฉะนั้นนั่นคือส่วนผสมที่หนึ่งที่เราจะได้รับประโยชน์จากน้ำตาลกล้วยตาก ในส่วนผสมที่สองก็คือน้ำตาลมะพร้าว ให้พลังงานดูดซึมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อุดมไปด้วยโซเดียมและโพแทสเซียม อีกทั้งยังมีในส่วนของแมกนีเซียม ที่สามารถทดแทนเกลือแร่ จากการเสียเหงื่อและความหวานกลมกล่อมโดยที่ไม่เลี่ยนแสบคอจนเกินไป เราจะสังเกตได้จาก เจลหลายๆยี่ห้อบางชนิดบางแบรนด์จะให้ รสสัมผัสที่เหลวค่อนข้างเหมือนกับน้ำ หรือบางแบรนด์จะให้ความรู้สึกที่ เหนียวหนืดกินแล้วต้องมีน้ำตาม เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ต้องบอกกันตามตรงว่าขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล แบรนด์แต่ละแบรนด์มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน คนที่กินนักวิ่งที่เลือกหาก็ต้องมองว่าตัวเองถูกโฉลกถูกชะตากับแบรนด์ไหน เพราะฉะนั้นในส่วนของโซเดียมโพแทสเซียมและแมกนีเซียมคือสิ่งที่เราได้รับจากน้ำตาลมะพร้าวซึ่งอยู่ใน Ammo Sport Energy อยู่แล้ว ส่วนผสมที่สามก็คือเมล็ดเจียบด แน่ตกใจอีกแล้วเมล็ดเจียบดนะครับผมเมล็ดเจียบดเป็นเสมือน superfood ที่เต็มไปด้วยโอเมก้าสาม ให้กรดอะมิโนและช่วยรักษาระดับของน้ำ ในร่างกายที่มีคุณสมบัติการสร้างเนื้อเจล ให้ลื่นกินง่ายไม่เลี่ยนแสบคอ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของการมีเมล็ด เจียบดเนี่ยครับผมแน่ ในส่วนของการมีเมล็ดเจียบดจะช่วยทำให้รสสัมผัสที่ผสมไปกับมะม่วง กล้วยและเสาวรสกินได้ง่ายมีการกรุบกริบกรุบกริบในปากเพื่อให้เรานั้นได้สนุกไปกับรสชาติแต่ละอย่าง ส่วนผสมต่อไปก็คือดอกเกลือสมุทรนะครับผมดอกเกลือสมุทรเป็นส่วนชั้นผิวที่อยู่บนสุดนะครับผมที่ตกผลึกอย่างบริสุทธิ์ในนาเกลือว้า overclaim ไหมไม่เคลมทำไมไม่เคลมล่ะเพราะคุณภาพกับราคาคือสิ่งที่จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพหลังจากที่เราได้กิน เอ๊ไม่เชื่อใช่ไหม กดลิงก์กันได้เลยข้างล่างนี้เดี๋ยวเรามีให้นะครับผมเพราะนั้นดอกเกลือสมุทรนะครับผมจะประกอบไปด้วยแร่ธาตุมากมายโดยเฉพาะอะไรเอ่ยโซเดียมคลอไรด์จำเป็นอย่างยิ่งต่อนักกีฬาถามว่าทำไมครับช่วยคืนสมดุลของน้ำและเติมเกลือแร่แบบธรรมชาติให้ร่างกาย ดีไม่ดีดี ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ไหมเจลจากธรรมชาติคือพลังงานที่ดีที่สุด Ammo Sport Energy Gel มีสามรสชาติให้คุณได้เลือกในส่วนของเสาวรสนะครับผมกล้วย และมะม่วง ทีนี้หลายคนสงสัยว่าด้วยความต่างในแต่ละรสชาติเนี่ย มันจะให้แคลอรี่ ที่เหมือนต่างกันยังไงบ้างนะครับผม ในส่วนของแคลอรี่ที่เราจะได้รับนะครับผมในส่วนของกล้วยนะผมจะให้แคลอรี่อยู่ที่ เก้าสิบเก้า กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งซอง ในส่วนของมะม่วงจะเป็น เก้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งซอง ในส่วนของเสาวรสจะเป็น แปดสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งซอง ถามว่าทำไมมันถึง น้อยเกินไปหรือเปล่า เท่าที่ส่วนตัวได้สังเกตเนี่ยในบางแบรนด์บางยี่ห้อบางชนิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งซอง อย่างที่บอกครับมันขึ้นอยู่กับส่วนผสมของแต่ละแบรนด์ที่ใส่เข้าไป ในส่วนของ Ammo Sport Energy จะเป็นในเรื่องของ Natural Gel เจลอย่างธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในส่วนของแคลอรี่ถามว่าน้อยเกินไปไหม ก็ไม่น้อยเกินไป แต่เราต้องเออจัดสรรปันส่วนให้เหมาะกับระยะเวลาในแต่ละชนิดกีฬาที่เราเล่นเพื่อให้ได้ดึงดูดและซึมซับพลังงานที่เรากินเข้าไปได้อย่างเหมาะสมในช่วงระยะเวลานั้นๆนะครับ
ใครที่ติดตามเรา Sport Science by Coach Son จะได้เห็นถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ Ammo Sport Energy Gel มาตลอดอยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากว่า เราได้รับการ ทดลองรีวิวสนับสนุนมาเป็นระยะเวลาณวันนี้วันที่คลิปถูกปล่อยออกไปเนี่ยก็ร่วม สิบ เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มีแบรนด์อื่นที่ได้ทดลองรีวิว เราได้รับการทดลองรีวิวประมาณ สี่ แบรนด์ แต่แล้วทุกคนให้คะแนนน้ำหนักไปในแบรนด์ Ammo Sport Energy เกือบจะเต็ม สิบ ในทุกๆองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นรสชาติ นะครับผมการดูดซึมการให้พลังงาน ความสะดวกในการใช้งานที่ไม่จำเป็นต้องกินน้ำตาม รสชาติที่ทุกคนชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นมะม่วงกล้วยและเสาวรสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังมองหาเจลคุณภาพดีๆในราคาตามคุณภาพแตกต่างกันออกไปเราจะได้ขึ้นภาพให้ดูควบคู่กันไปนะครับผมแล้วก็ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรเราจะทิ้งลิงก์ Ammo Sport Energy และรายละเอียดต่างๆไว้ให้ในคลิปนี้เพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักวิ่งและก็คนที่สนใจได้ไปติดตามต่อนะครับทุกอย่างเรารีวิวด้วยความเป็นจริงและจริงใจในการนำเสนอเพื่อประโยชน์ของทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ